สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ก็มา ต่อ EP 2มา รู้สึกมันจะมีแต่คนชื่อเดิมๆเลยนะ ก็เพราะเราจอยตามเพื่อนมาไง มา อุ้ย ขอหนึ่งตัวฟรีได้ไหมครับ ขอหนึ่งตัวดิ สีทองอ่ะ ขอหน่อยได้ไหมนะ ขอหน่อยสักขอสักตัวเดียวก็พอแล้ว ผู้เล่นใหม่อ่ะ เออช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อยนะว่าผู้เล่นใหม่อ่ะ จะให้เรา อุ้ย ก็ดีนะ เฮ้ยให้เราจริงๆด้วยทุกคน เย้ ได้มาแล้วสินะ โดนหลอกอ่ะ โอ้ยเจอคนไม่ดี คนไม่ดี อ๋อนี่เจอคนไม่ดีแต่ไม่รอเด็ก โอ้ย ในที่สุดก็เจอ ขอหนึ่งตัวฟรีสิเพื่อน ได้ไหม โอ้ขอ หนึ่ง ตัว ฟรีได้ไหม ครับ ฉันไม่ให้ลูกเกลือ ทุกคนต้องจะเห็นนะครับผมได้ทำ คลิปสำหรับการ์ตูนเด็กไปหยาบคายมากๆเลยอ่ะ แล้วคลิปดูคลิปเก่าของตัวเอง ใช่ เพิ่งมาเล่นวันนี้แหละ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเย็น มาหมอมี่ยา วู้ เร็วเร็ว คนตัวฟรีสิเพื่อน ขอหนึ่งโอ้ยตัว ฟรี ได้ไหม ครับ พิมพ์ให้จบประโยคนั่นจะได้ดี ไอ้แมวชั่ว ไม่ว่าคนอื่นชั่วทั้งนี้แล้วก็น่าจะชั่วนะเนี่ย บรรยากาศไม่ค่อยดีเลยเปลี่ยนบรรยากาศแป๊บ เพื่อนจะขอร่วมด้วยสิ โอเคเจอแต่ ไม่แบบในแบบนี้มีแต่เบคอนว่ะ ไปว่าคนอื่นไม่รู้สภาพตัวเองเลย เฮ้ย Speaker Woman ขอ ไอขอตัวเดียว ขอ Speaker Woman ก็ดีใจอะเอ้ยถ้าจริงดิ จะขอบคุณมากเลยอะ ลบคำนี้ออกไปจากหัวฉัน อุ๊ย ได้จริงว่ะทุกคน อุ้ย อุ้ย ดีใจมากๆแล้ว <coughs> โอ้ย สวบแต่น้ำลายตัวเอง โอเคทุกคน เวลาเอา ร้านคาเมล่าแมนออก เอา Speaker Woman เข้ามา Speaker Woman ก็ครบ20ตัวคนนี้แหละเราจะไปหาคนมาแลกกับเรา ขอ หนึ่ง ฟรี ได้ไหมครับ โอ้ อย่างนี้มันต้องใช้คำว่า please please ไม่ทันแล้วเลยเรา ขอ หนึ่ง ตัว ขอ หนึ่ง ตัว ฟรี ได้ ครับ จบประโยค โอ้โหชายใจเกเรไหมเนี่ย ขอตัวหนึ่งสอง สักหนึ่งสองสอง สักหนึ่งสองสามตัวได้ไหมเพื่อน ขอหน่อย please please ได้โปรดเพื่อนขอร้องแหละฉันขอหน่อย เพื่อนจะขอหน่อยเถอะน่าจะขอร้อง น่าเอื้อไม่ฉันไม่ต้องการเพื่อน ขอหนึ่ง ตัว โอ๊ย ตัวฟรีได้ไหม ได้ ไหม ได้ไหม ครับนี่ไงเอาแต่ลังเล ส่งเข้าไปเลย ขอหนึ่งตัวเฮ้ยซีมาแมน โอ้ยเอาไม่เมื่อกี้ใครวะ เอาไป เราขอแค่ซีนีมาแมนก็พอแล้ว ขอซีนีมาแมน เฮ้ย ไม่เอาเพื่อน แต่ฉันมีแล้ว ฉันมีแล้วเออหือ เหมือนถูกตอบบ่ไม่งั้นนายก็ไม่ต้องเอา ขอหนึ่งตัว ตัวฟรีได้ ได้ไหม จบ เขียนไว้ก่อนขอ หนึ่ง ตัว ฟรี ได้ ไหมครับ นี่ จนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่มี ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เลยนะตัวหนึ่งเนี่ย ยากมากเลยไงวะ โอ้ ขอบอบเอ้ยขอตัวหนึ่งเพื่อน ขอร้องแหละ ขอสัก ตัวหนึ่ง นะขอร้องแหละ นะจะขอบคุณมากเลยอ่ะ เอ้ยอย่างน้อยก็ได้ อุ้ยเพื่อนในที่สุดเย้ทุกคนแต่ไม่เกินมาสิ ช่าง ตอนนี้เราก็ได้มีมาเดี๋ยวเราจะบอกนะตอนแรกเรามีแค่นี่ ตอนแรกเราไปแรกมาโอเคเรามีสปิเกอร์แมนแล้วก็มีอะไร แล้วก็มี Cameraman 3ตัว แล้วมีสปิเกอร์แมนขับส้วม2ตัว แล้วสปิเกอร์แมน ถือดาบ2ดาบ แล้ว TV Man แล้วก็รับ TV Man แล้วก็ Cameraman เอ้ย Big Cameraman รับ Cameraman นั่นแหละ แล้วก็สปิเกอร์แมน2ตัวไม่รู้สปิเกอร์แมนถือ อะไรไม่รู้ แล้วก็คิริโตะแล้วก็สปิเกอร์วูแมนแล้วก็ตัวอะไรวะ แล้วสปิเกอร์แมนร่างฟ้าเอ้ยไททันบอกไม่รู้ ไปแลกกัน หาคนที่จะแลกด้วย โดนปฏิเสธทิ้งเลย ปฏิเสธอย่างไม่ใหญ่ดี มา เริ่มด้วยตัวนี้หรือสปิเกอร์วูแมนลา ดูดิมันจะทำอะไรได้ Cameraman โอ้ my god งั้นนายดูนี่ไว้นะ โอโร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 พลังแห่งความซ้ำ พลังแห่งความซ้ำ ใน ก็ไม่มีอะไรหรอกทุกคน มา โอ้ยอะไร มาเปิดด้วยตัวไหนดิ เอ้ย ดูถูกเกินไปแล้วนะ เอ้ยเอ้ยดูถูกเกินไปแล้วนายเนี่ย มันใช้ไม่ได้ มา แลกกับฉันไหม ไม่แลก นี่นายจะเอาอะไรมาแลก อุ๊ งั้นก็เอาตัวนี้ไป หรือจะเอา Speaker Woman ล่ะ หรือจะเอาคิริโตะหรือตัวนี้ล่ะ หรือนี่ หรือนี่ เอาตัวไหนตัวนี้ไหม ดูท่านั้นน่าจะไม่เอานะ แล้วกัดตัวอะไรกันแน่ ได้บอกฉันมาได้แหละ จะเอา Speaker Woman เหรอ จะเอาคิริโตะ งั้นฉันขอฟรีได้ไหมไม่ได้ เร็วนายเลิกมา ลองดูดิ ยังไงกันแน่เนี่ย อวดหรือยังไง ก็จะเอาเพชรอ่ะ เอาเพชรไปเราให้ อร่อยอ่ะ อะไรเอ้ยส่งอีโมจิมาทำไมวะ ส่งอีโมจิหัวร้อนรูปด่ามาด้วย โอ้ มันโดนทิ้งเลยว่ะ ลูฟี่เหรอ มาดูซิว่าเราจะให้ตัวอะไรเราให้ตัวนี้ไปเลย จะตัวนี้ล่ะ นายรีบบอกมาได้แล้วนะ ฮะอะไรเนี่ย เฮ้ย อ่ะนี่ ดูดิ อือหือ อืมโอเค มาเทศ <laughs> อ๋อเฮ้ย ทุกคนคิดว่าคุ้มไหมแต่ผมว่าคุ้มอ่ะ ผมกดแรกเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยแปลกๆว่ะ งั้นนายก็ต้องได้ประมาณนี้แหละ เฮ้ยทุกคน อ่ะแรก แค่นี้ก็คุ้มกันแล้วเนาะ ว้าว ตอนนี้ได้แบบ นั่นแหละ งั้นทุกคนสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอบ๊ายบายไปก่อนนะครับบ๊ายบาย